ท่านผู้ชมคะเราทุกคนอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานหรือว่ายุค Energy Transition อย่างเช่นการใช้กระแสไฟฟ้าในครัวเรือนนะคะจากที่ใช้ไฟฟ้าจากฟอสซิลเป็นเชื้อเพลิงนะคะก็หันมาใช้ solar rooftop นะคะก็คือไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดมากขึ้นหรือการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานลมพลังงานน้ำนะคะนี่คือการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาด ในแง่ของรถยนต์การใช้รถยนต์น้ำมันรถยนต์สันดาปก็เปลี่ยนผ่านมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้านี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคะในแง่ของการกำกับดูแลด้านพลังงานนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.นะคะเขาต้องมีการปรับในการกำกับดูแลกิจการพลังงานอย่างไรในยุคเปลี่ยนผ่านนี้นะคะไปฟังกันค่ะ คุณคมกฤษ ตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานบอกว่าความท้าทายในการกำกับดูแลกิจการพลังงานในระยะต่อไปคือการสร้างความมั่นคงและความมีเสถียรภาพทางด้านพลังงานที่สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในยุคเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานสามารถบรรลุเป้าหมายยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนเพิ่มโอกาสการเข้าถึงพลังงานสะอาดของภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันโดยรวมของประเทศค่ะ
ช่วง Energy Transition นะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีการใช้พลังงานหมุนเวียนเนี่ยเข้ามาเยอะนะฮะเราเองเนี่ยก็ต้องปรับหลักเกณฑ์กฎระเบียบเนี่ย ให้เท่าทันแล้วก็อำนวยความสะดวกให้มากขึ้นอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเห็นว่าโซล่าก็เริ่มมีการพัฒนาการกันมากขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรง4ให้สามารถทำได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะลดปัญหาอุปสรรคแล้วก็คงต้องดูพวกเทคโนโลยีใหม่ๆมีการพัฒนาการเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ต้องพยายามปรับกฎเกณฑ์กฎกติกาให้สอดรับก็เท่าทันเทคโนโลยีเหล่านั้นครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นประชาชนทั่วไปวันนี้ครัวเรือนเนี่ยรัฐบาลก็ส่งเสริมให้ติดตั้ง solar rooftop ใช้ไฟเองผลิตไฟใช้เองมากขึ้นแบบนี้เนี่ยในแง่ของหน่วยงานกำกับดูแลจะมีการส่งเสริมหรือทำให้เกิดการใช้ไฟจาก solar rooftop ได้สะดวกมากขึ้นยังไงคะ
นอกจากเรื่องของการติดตั้งทำให้มันเร็วขึ้นแล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยควรจะต้องเสริมระบบให้รองรับเพราะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าอนาคตน่ะมันต้องมาแน่ๆโซล่ามาเยอะขึ้นก็ตอนนี้ก็มีการคุยกันว่าจะหาวิธีการบริหารจัดการด้วยการใช้แบตเตอรี่ Energy Storage เพื่อที่จะดูดกลับพลังงานส่วนเกินบางส่วนวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ระบบนอกจากจะติดตั้งได้เยอะแล้วเนี่ยยังทำให้คุณภาพบริการของระบบเนี่ยมันมีเสถียรภาพไฟไม่ตกไม่ดับตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับนอกจากว่าจะให้ติดตั้งกันได้เยอะแล้วเนี่ยคุณภาพไฟฟ้าในระบบต้องไม่ด้อยไปกว่าเดิมด้วยครับ
และในด้านของหน่วยงานกำกับดูแลกิจการพลังงานวันนี้ จะต้องมีอาการปรับอะไรบ้างไหมคะที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปใช้พลังงานสะอาดได้เร็วแล้วก็มากขึ้นนะคะ
มันมี2ส่วนนะฮะก็คือ1เนี่ยไอ้ส่วนที่ไฟที่อยู่ในระบบเนี่ยอันนี้เราคงต้องเดินตามแผนพัฒนาแผน PDP เป็นหลักเตรียมกฎกติกาไว้รองรับในส่วนที่จะเปลี่ยนไปตามแผน PDP ส่วนที่อยู่นอกแผนนะฮะอย่างเช่นไฟฟ้าโซล่าที่อยู่บนหลังคาหรือการผลิตเองใช้เองตรงนี้เราก็พยายามอำนวยความสะดวกให้เต็มที่ความรวดเร็วความไม่ยุ่งยากอะไรต่างๆแล้วก็คงต้องพัฒนากฎกติกาไปมากขึ้น
คือฟังดูแล้วนี่คือว่ากกพ.จะทำทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นสำหรับผู้บริโภคที่เป็นครัวเรือนทั่วๆไปในการใช้พลังงานสะอาดนั่นเอง ปีนี้กกพ.ประเมินการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่าง LNG ยังไงคะ
มีการวางแผนร่วมกันนะกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำทางด้านแก๊สนะฮะก็ดูตัวเลขนะปริมาณ LNG ที่ใช้เนี่ยปี 66 กับ 67 เนี่ยอาจจะตัวเลขต่ำลงไปนิดเดียวนะไม่เยอะเท่าไหร่จริงจะเยอะไม่เยอะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณแก๊สในอ่าวไทยว่าจะมาตามเวลาไหมแก๊สพม่ามันจะลดลงหรือเปล่า
อย่างปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ย LNG ที่นำเข้าจากต่างประเทศนี่กี่ลำเรือคะ
ตัวเลขน่าจะประมาณ 90 กว่าลำเรือนะครับที่เป็น Spot LNG
แต่ว่าทางผู้ผลิตตัวก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยก็บอกว่าแหล่งเอราวัณเนี่ยเดี๋ยวเมษายนนี้เนี่ยก็มาแล้ว 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ตรงนี้มันน่าจะมาบรรเทาภาระการนำเข้า LNG ได้มากแค่ไหน
ถ้ามาเร็วเนี่ยเราก็ลดปริมาณซื้อ LNG ลง
ถ้าดูจากสภาพแวดล้อมของตัวเชื้อเพลิงของประเทศไทย ดูสภาพแวดล้อมพลังงานโลกแล้วเนี่ย ปีนี้คนไทยน่าใช้ราคาใช้ค่าไฟที่มันถูกกว่าปีที่แล้วไหมคะ หรือว่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว
ต้องเรียนว่าปีนี้นะฮะแนวโน้มดีกว่าปีที่แล้ว
ดีทางราคาถูกลงใช่ไหมคะ
ทั้งราคาและปริมาณกันในประเทศมีมากขึ้น
คำว่าราคาเชื้อเพลิงดีก็คือ LNG เนี่ยราคาถูกกว่าในช่วงปีที่ผ่านๆมา
ใช่ครับ
มันจะส่งผลให้ค่าไฟบ้านเราเป็นยังไงคะ
ค่าไฟก็จะลดลงกว่าปีที่แล้ว ราคาต้นทุนก็ตกอยู่ประมาณ4.20 บาทถึง4.25 บาทอันนี้คือต้นทุนยังไม่รวมภาระหนี้ต่างๆที่ต้องคืนนะครับ
คือฟังแล้วสบายใจขึ้น
ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
ต้นทุนจริงๆ ถ้ายังไม่รวมใช้คืนหนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4.20 บาทถึง 4.25 บาทต่อหน่วย
ใช่ครับ